นี่ทาง ทางเข้าห้างของ มาเลนะฮะนี่เขาขายขนมหน้าห้าง ของมาเลเซีย นี่ห้างของมาเลเซียดู ห้าง
ปาตายซีมอ
ปาตายตีมอ นะฮะ ปาตายตีมอ คนเยอะนะครับ มียาสีฟันคอเกตเหมือนบ้านเราเลย <laughs> แต่ยาสีฟันคอเกต ยาสีฟันคอเกตที่นี่ไม่ใช่ของสหพัฒน์ <laughs> ไม่มีภาษาไทย <laughs> ยาสีฟันคอเกต มีมีปลา จระเม็ด
ดูของสูงมีไหมไข่ ดูไข่มีไหม
เดี๋ยวซื้อเบอร์เกอร์ไปให้ ที่บ้านเนี่ย
นั่นเออมันบอกคือมา
เออเบอร์เกอร์ นี่เบอร์เกอร์มาเลเซีย เบอร์เกอร์มาเลเซีย
ไม่มีวาง
ฮะ
นกกระทาไม่มีวาง
ไม่มีว่ะ เบอร์เกอร์
ส่งนกกระทาที่บังแพ็กถุงไว้ ก่อนที่จะมาเจอบังผมเคยจินตนาการแล้วลองคุยกับเพื่อนที่ทำงานสหภา เขาติดต่อคุยได้
อืม วางได้ใช่ไหม
เออวางได้ ผมก็เลยคุยแค่นั้นก่อนว่า
อืม
อ่าของยังไม่มี
อืม
ความพร้อมยังไม่มา
อืม
รู้ไหมสรรพคุณเนี่ย
เออสรรพคุณ อันนี้คือเอ่อ
ทุเรียนน้ำ
อ๋อทุเรียนน้ำนะครับน้ำทุเรียนน้ำน้ำทุเรียนน้ำเอ่ออะไรเขาเรียกจุ้ยบริสุทธิ์ นะครับ
คือเขาว่าสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้
อ๋อนี่ฮะเร็วมะเร็งเอาโอเค ลองดู นี้เท่าไหร่
สี่สิบเก้าบาท
สี่สิบ อ่าสี่ สี่สิบเก้าบาทนะฮะ เนี่ยกลับเลยครับกลับเลยครับนี่คือของที่ได้ มาในห้างนะครับ